ไอแฮมไอแฮมไอแฮมว้าวดีใจจังเลยน้ำตาลดีใจไหม
ดีใจจ้า
ซูก้าจะมีอะไรมาประกาศก็คือกระโดดใครอยากเชิญออกมากระโดด แล้วใครอยากกระโดดใครกระโดดสูงก็ได้ของรางวัลเลยเชิญเลยจ้า
เอ้ย
ผมครับ
ดีใจ
ผมครับผมครับผมผมจะกระโดดสูงสูง
ผมด้วยครับ โย โย ฉันกระโดดสูงกว่าแน่ๆ
โอ้โหกระโดดสูงทั้งสองอันเลย
ผมครับ ผมครับ ผมครับ
เดี๋ยวมารับของรางวัลเลยโอ้โห
น้ำตาลคิดว่าน้องคนนั้นกระโดดสูงมากเลยค่ะชูก้า
เหรอ
ผมครับ ผมทีครับพี่เช้าครับ โย
โอเค
โยว้าวโย โย ว้าวว้าว
โอ้สนุกจังเลย
โอ้สนุกที่สุดในโลกเลย เอ๊ะจุกท้องโอ้ไม่ไหวครับ
อ่า เก่งมากกันทั้งสองคนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวซูก้าจะมอบของรางวัลเป็นของขวัญให้ทั้งสองคนเลยนะ เก่งมาก
ครับ
เย้
แน่นอนอยู่แล้วครับ ผมกระโดดสูงมากเลยครับพี่ชูกะกะ
ครับ ครับ ผมขอเต้นอีกหน่อยทีโอ้เท่มากเท่เท่เท่
ฉันก็เท่เหมือนกันนะ เพราะว่าฉันชอบกระโดดสูงฉันขอไปยืนรอตัวนี้ตรงนี้ที่เดิม
ที
นั่งดีกว่า
นั่งเถอะ
ใช่
โอ้ย วันนี้เดี๋ยวซูก้าจะร้องเพลงนะอัปปติตีตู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 
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ตีตูตูตู
น้ำตาลจะเต้นค่ะน้ำตาลจะได้รับของรางวัล
โอ้ใครอยาก ใครอยากออกมาเต้นก็เชิญเลยนะถ้าเต้นเต้นถ้าเต้นสวยกว่ากันคนนั้นได้ของรางวัลเชิญเลย
น้ำตาลเต้นแล้วน้ำตาลจะได้ของรางวัลค่ะชูก้า
เชิญเลยเด็กๆตาตาตา
มาชีมาชีมาไหมคะ เหนื่อยแล้ว
ตาตา
รอให้เด็กๆขึ้นไปเต้นบ้างดีกว่า
หนูหนูหนูค่ะ
ผมด้วยครับ
หนูหนูไปเต้นดีกว่า
ไปเราไปด้วยกันเถอะครับ เราจะได้ของรางวัลนะครับ
โอ้มีเด็กเต้นอยู่สองคน
เชิญเลยค่ะ น้ำตาลเชียร์นะคะ
อ้า
อ้ายไม่ต้องยกเก้าอี้ขึ้นไปนะจ๊ะ
ยไม่ใช่จ้า เก้าอี้ไม่สูง
โอ้ผมตกใจหมดเลยครับ พอดีผมกระโดดขึ้นไม่ได้ผมเลยเหยียบเก้าอี้ครับ
ตาตาดีตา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 
โย โอ้โห
ตาตาดีตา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 
กำลังจะตาย โยกำลังจะตายโอ้
ตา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 
โย ฉันต้องได้รางวัลที่ดีแน่ๆ
โอ้โหเก่งเต้นเก่งกันทั้งสองคนเลยโอ้สวยจัง
ของฟรีน้ำตาลขอนอนหลับแบบอบไปไหนดีนะเรา
เต้นสวยจังเลยนะนี่
แต่นอนอยู่แล้วครับผมนักเต้นรางวัลเหรียญทองเลยนะครับ
ว้า ว โอ้โห มาเต้นหมดหมดแล้วไปแล้วของรางวัลกับซูก้าได้เล
เย้
ย เยี่ยมเยี่ยม
ผมจะอยากร้องเพลงทันเวลา ถ้าร้องเพลงได้ก็จะร้องให้เพื่อนๆได้อีกโยก อืม
รับของรางวัลเลยจ้า หนูรับเลย
เก่งมากๆเลยจ้า เด็กๆ
เดี๋ยว แล้วที่แล้วซูก้าก็จะรับของรางวัลให้น้องคนนี้
จะไปจะไป
อ่าน
จะไปจะไปจูยตาดิจา
เก่งมากเลยนะ
จาจิจูอาจาจิจาลาลิลาลิลาลิลาทำไมฉันถือไม้ฉันก็ต้องร้องเพลงฉันถือไม้ฉันก็ต้องร้องเพลง
อ้อ
ฉันจะพูดฉันจะพูดวันนี้วันเด็กฉันจะพูด
โอเคน้ำตาล
จ๋าชูก้าวู้
น้ำตาล
น้ำตาลจะขอเป่าดนตรีให้เด็กๆได้ฟังค่ะแล้วก็เต้นโชว์ด้วยค่ะ โย
โยอันเต่าอันเต่าอันเต่า
โอ้คุณยายก็อยากมาแล้วจ้า
เชิญเชิญผู้ปกครองคุณยายมากระโดดเต้นได้เลยจ้า
โอ้เข้าไปได้เหรอคะเนี่ย
เข้าไปเลยจ้าเชิญเลย
โอ้ยดีจังเลยนะขอร่วมด้วยคนนะจ๊ะขอร่วมกิจกรรมวันเด็กด้วยคนนะคะ
เชิญ เชิญเลย แล้วก็มีวันแจกขนมให้เด็กด้วยแจกคนแจกคนที่ตีกลองด้วย
โอ้ยยายก็กินเป็นนะจ๊ะขอลองกินดูหน่อยสิคะ
ได้
ยำยำยำจะได้มีดีๆมากเลยนะคะกิจกรรมแบบนี้น่ารักมากเลยอ่ะอยากให้มีเยอะๆยายชอบมากเลย
กินน้ำโค้ก
ยายชอบมากเลยจ้ะบ๊ายบาย